ที่สลามันจังขลัง
เอาจังไหน
ข้านพอเริ่มเอกบาดนิ่งขอให้พอตายโหงดอกแน่เด้
เอ อจังสันได้ไหมเนาะ
อ โลกมาดับลงเป็นสกีพยาน ป้าแน่เด้อคำก่อน
เอาสิเป็นสักขีพยานให้
อ่อนซ้อนเด้อนอเท่าบนนี้เอ้ยสองเงาตั้งมาได้พาคาง เท่ามีเอ้ยขันแม่เจ้าโยยังกะสิได้บวชลูกน้อยเสมอหน้าเราพำกันบาเดนอ โยมแม่โยมพ่อ โอ้ยเอาละเนอสำนีผู้ฟังเรื่องให้สมบังละแม่เอ้ย เทศมือนี้ผู้นี้ตายนาไรยังก็กระบวนสมควรแล้ว
เอาเตรียมพระเว้นเด้
แก้วเรือไพ่รบจนถึงมองพอของมา
อ
จนนอด